ครับ
ชื่อก็ไม่ยอมบอกเลยชื่ออะไรอ่ะ
คือ อ๋อผมชื่อเก่งนะครับ เก่งพาเข้าป่า
เก่งครับเก่งครับข้างหลังเลยครับมองมองข้างหลังเลยครับ พูดว่าอะไรไหมครับว่าไงครับมีอะไรครับ
ก็ ตอนนี้เรามันถึง ถ้ำแล้วนะครับ หลังจากที่เรา ปีน เขากันมาแล้วนี่เราก็จะลงเข้าถ้ำแล้วครับ
ถ้าวันนี้เขาเรียกเออเขาเรียกว่าอะไรครับอันอันนี้
ถ้ำอะไรนะ เขาเรียกถ้ำอะไรนะ ก็ มันเป็นอ่าอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ว่ามันเหมือนอ่าก้อนหินประกบกัน
อ๋อครับผมครับ
สองก้อน อ่าลักษณะถ้ำจะเป็นเหมือนก้อนหินนะประกบกัน
อ่าครับครับ
อ่า ค่อนข้างจะมืดนิดนึงแต่ก็ยังพอมีแสงก็แล้วก็ยังเห็นอ่าได้ด้วยตาเปล่า
อืมครับ
ตอนนี้เรากำลังจะลงเข้าถ้ำกันแล้วนะครับ
โอเคโอเค
เดี๋ยวพอเข้าถ้ำเสร็จแล้วก็จะปีนขึ้นไปอีกทีนี้ก็ไปอันว่าถึงแล้วครับ ก็ผมเก่ง ตะลุย ป่า